หนึ่งค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะเจริญธรรมนะคะพี่น้องคะตอนนี้นะคะเราอยู่กับข้างๆก็คือผู้รักษาสันติราษฎร์นะคะก็คือมาดูแล
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็คือ
ค่ะ
มาดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงของการมีกิจกรรมชุมนุมเจริญธรรมสำนึกดีค่ะอยากจะสอบถามสักนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้างคะกับการที่เราจะต้องมาดูแลพี่น้องประชาชนมีความหนักใจอะไรมากไหมหรือว่ามีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ
ไม่เลยค่ะ เป็นหน้าที่อยู่แล้ว แล้วก็เต็มใจที่จะมาช่วยเหลือค่ะ แบบแล้วพี่น้องประชาชนก็คือน่ารักมากเป็นกันเอง มีกับข้าว มีแบบของกินประจำถิ่นมาฝากติดไม้ติดมือมาด้วยน่ารักมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เท่าที่มาตั้งแต่เช้ามาตรวจดูความเรียบร้อยนี่มีอะไรผิดปกติบ้างไหมคะ?
ไม่มีค่ะเหตุการณ์ทั่วไปปกติดีค่ะ
อา นะคะ
พี่ๆนานาที่มาชุมนุมไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะ
อา
เจ้าหน้าที่ตำรวจเขารักษาความปลอดภัยได้ดี
อืม
ก็แสดงว่าเป็นการตอกย้ำนะคะว่าพี่น้องที่จะเข้ามาเนี่ยตำรวจก็เขาเรียกว่ารักษาความปลอดภัยอย่างเต็มพิกัดนะคะไม่ว่าจะมีเห็นเมื่อเช้านี้ก็มีน้องเคนายเนาะมาช่วยตรวจในเรื่องของอาวุธแล้วตรงบริเวณบนสกายวอล์กเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาช่วยกันดูแลเนี่ยประมาณเท่าไหร่พอจะทราบไหมคะ
กี่ร้อยนายคะ?
ประมาณ 80 ได้ค่ะ เพราะว่าเราหมุนเปลี่ยนกำลังค่ะ แบบเหมือน 30 นาทีเปลี่ยน 30 นาทีเปลี่ยน เพราะว่าแบบเปลี่ยนกันไปทานข้าวแล้วก็เข้าห้องน้ำค่ะใช่ค่ะ
อันนี้แค่จุดสกายวอล์กนะคะแต่ว่าจุดอื่นก็จะมีเจ้าหน้าที่อีก
ประจำจุดทางขึ้นลงแต่ละของ
ประจำจุด
เส้นทางค่ะ จุดคัดกรองอีกต่างหาก
มี 8 จุดคัดกรองค่ะ
มีทั้งหมด 8 จุดนะคะก็เรียกว่าเต็มกำลังในการดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ ถ้าอย่างนั้นนี่คือการแสดงความมั่นใจเนาะแล้วเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะที่มาเข้ามาดูแลกับกิจกรรมแบบนี้
หนูโดน 2 ครั้งแล้วค่ะ
เอามาครั้งที่สอง
รอบใช่ค่ะ รอบนี้รอบที่ 2 แล้วค่ะ
แล้วจากการที่เราได้เห็นพี่น้องประชาชนมาแล้วก็มีการชุมนุมในความคิดเห็นของเราความรู้สึกของเรามีความรู้สึกยังไงบ้างอะคะ
แบบดีค่ะ เพราะว่าแบบเหมือนพี่น้องที่มาชุมนุมก็คือน่ารักมากแบบชุมนุมด้วยความที่สงบแบบดีเลยค่ะ
ไม่เป็นที่หนักใจ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นกันเองระหว่างทางทั้งตำรวจเองแล้วก็พี่น้องประชาชนนะคะโอเคค่ะอันนี้อยากจะฝากอะไรกับพี่น้องประชาชนไหมคะ
ใช่ ฝากอะไรไหม
ค่ะ จะได้เพิ่มความมั่นใจว่ามาชุมนุมแล้วปลอดภัย
ไม่รู้ <laughs> ก็ ไม่ต้องกังวลนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดูแลรักษาความปลอดภัยให้เองค่ะ
ค่ะขอบคุณนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงค่
ขอบคุณนะคะ
คะขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะอนุโมทนาค่ะนี่นะคะก็เป็นเห็นไหมคะว่าพี่น้องประชาชนนะคะมีเขาเรียกว่าสามารถมาได้อย่างปลอดภัยเนาะเพราะว่าพี่น้องตำรวจเนี่ยมาช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยให้พวกเรานะคะขอบคุณมากเลยค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ